ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนแล้วก็เราจะบอกวิธีว่า เราถ้าแดดจัดๆแล้วเราตากออกมามันทำยังไงขั้วมันถึงจะเขียว จะทำยังไงให้ตากออกมาแล้วมันดูสวยแล้วก็ขั้วยังคงความเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยว จะบอกวิธีง่ายๆ อันนี้คือตากไปก่อน ดอกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่าที่เอาพันธุ์เป็นพันธุ์ของเกษตร ช่อมันจะใหญ่กว่านี้ พันธุ์มันจะ พันธุ์ดอกใหญ่ กลีบมันจะประมาณ7ชั้น 5-7 ชั้น มันจะดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่กว่า ดอกใหญ่กว่าตัวนี้ อันนี้คือพันธุ์ธรรมดาพื้นเมือง มันเหมือนกับว่าเราปลูกหลายๆปีแล้วมันจะกลายพันธุ์ หรือเปล่านะ อันนี้น่าจะใช่ เพราะว่า ช่วงปีแรกๆก็10ปีแล้ว คือ ดอกใหญ่มาก ปลูกไปปลูกมาก็เหลือแค่เนี้ย ดอกไม่ใหญ่แล้วก็ขั้วไม่สมบูรณ์ ขั้วมันบาง ถ้าบางแล้ว ตากออกมามันจะด่างๆ แต่ว่าก็มีวิธีที่จะทำให้ ขั้วเขียว ต้องซ้อนกันถ้าทับกันอย่างเงี้ย ทับกันแบบอย่างเงี้ย เวลาตากออกมามันจะติดกัน มันจะทำให้ ไม่เป็นทรง อยากให้เป็นทรงก็ต้องแบบเคลียร์บางๆ มันมีบางมัน เนี่ยก็ทับกันได้อยู่ แต่ว่าเวลาตากแห้งออกมาก็แต่มันจะกิ้งเป็นทรงของมันเอง นี่ค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปตากกัน นี่คือทำให้ดูนะ จริงตัวนี้ถ้าเราทำสูงได้ก็จะดีนะคะ เพื่อป้องกันหมาหมูเห็ดเป็ดไก่มาเขี่ย เพราะว่าตัวนี้คือต้องสะอาด คุณภาพต้องได้ ใส่นิดนึง ต่อไปจะบอกวิธีว่าจะทำยังไงขั้วมันถึงจะเขียว แล้วนี่ พับเป็น2ชั้นเลย ถ้าแดดแรงมากคือ3ชั้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่แห้ง แห้งแน่นอน เพราะว่าแดดมันแรง แต่ว่าเราจะทำให้ขั้วมันเขียว มันยังคงความเขียวแล้วก็สด จะได้ไม่ด่างข้างหนึ่งเขียวข้างหนึ่งค่ะ คุมไปเลย รึบ อย่างนี้เลยค่ะ วิธีนี้ดีที่สุด เท่าที่ทำมา <laughs> ก็มันจะตากออกมาแล้วมันจะเขียวสวยนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือทำเป็นเหมือนหลังคาไปได้เลย ทำหลังคาแล้วตากมันจะง่าย แล้วก็ตากแค่วันนี้วันเดียว พรุ่งนี้ก็คือตากแดดปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาสวยแน่นอน อย่างนี้ทั้งวันเลย